ใช่ครับเจ้าเจ็ดผมเป็นหลาน
เป็นหลานค่ะพี่ แฟนหนูหลาน
ประมาณ3 ปีกว่าแล้วแต่ว่ายายอ่ะเขาจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ไอ้พวกเนี้ยคือผมเอามาแหวกเอง เจ้าเจ็ดมันจะเยอะแล้วไง เราเลยฉีกมานี่มั่งก็มาจากที่เดียวกัน <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะฮะเพราะคนในพื้นที่ยาก็คนไปกินยาเยอะถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าวันธรรมดาคือเราแบบเต็มที่ ก็โต๊ะเต็มนะฮะ17 โต๊ะค่อนข้างเต็มแล้วก็มีอาจจะมีจัดคิวนิดหน่อยบางทีคนก็มาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคนเราเวลายาจากกลางวันแต่เราจะขายช่วงเย็นบางคนไม่ได้กินกลางวันอย่างเงี้ยเขาทำงานก็เย็นๆก็มาแวะกินได้อะไรอย่างเงี้ย ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงหมูเด้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกตีนไก่ ก๋วยเตี๋ยวเป็นถ้วยละ20ครับ หม้อดินจะเป็นเกาเหลาต่างหากก๋วยเตี๋ยวจะมีไก่มีหมูแดงหมูเด้งถ้วยละ20ครับต้มจืดต้มยำแห้งส่วนหม้อดินจะเป็นเกาเหลาต่างหาก มียำขายำขาแล้วก็ตีนตุ๋นอะไรเงี้ยกินต่างหากเกาเหลาหนึ่งฮะ บะหมี่เอาต้มยำหรือแห้งหรือจืดดีฮะบะหมี่แห้งหนึ่ง ใช่ครับเจ้าเจ็ดผมเป็นหลานครับ ก็มาจากที่เดียวกัน <laughs> แต่ว่ายายอ่ะเขาจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่ไอ้พวกเนี้ยคือผมเอามาแหวกเอง มาประยุกต์เองลองทานดูก่อนก็ได้ครับ3 ปีครับ3 ปีกว่า ใช่ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว ก็ลองดูครับเพราะว่าปกติเจ้าเจ็ดมันจะเยอะแล้วไง เราเลยฉีกมานี่มั่งก็ค่อนข้างเยอะฮะ ช่วงหัวค่ำเพราะคนในพื้นที่ยาก็คนไปกินยาเยอะ ครับ
ใช่ใช่คนไปกิน
ใช่
เกาเหลาจืด3ห่อเหรอ
ไม่เท่าครับที่ยายจะขาย15ของผมจะขาย20เพราะของผมมันพวกนี้มันเยอะค่าที่ค่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับคนขายหน้าบ้านราคาหม้อดิน50 บาทพวกเมนูพวกขาไก่จะเป็น50 บาทหมดเลยจะมียำโครงไก่อย่างเดียวเป็น40 บาท รับโต๊ะสุดท้ายให้หน่อย มันจะเยอะช่วงหัวค่ำครับ แต่วันเสาร์จะน้อยกว่าวันธรรมดาหน่อยถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะค่อนข้างเยอะ
จริงเหรอ
ครับผม
ผิดไปเลยนะหน้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะ
เสาร์อาทิตย์ส่วนมากคนจะเหมือนจะเข้าห้างหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับจะมีตลาดมันจะมีพวกตลาดนัดแกนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนมันกระจายแต่ถ้าวันธรรมดาคือเราแบบเต็มที่ ก็โต๊ะเต็มนะฮะ17 โต๊ะ ค่อนข้างเต็มแล้วก็มีอาจจะมีจัดคิวนิดหน่อยบางทีคนก็มาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็มาแต่เราคนเราเวลายาจากกลางวันแต่เราจะขายช่วงเย็นมันก็คนละใช่ครับบางคนไม่ได้กินกลางวันอย่างเงี้ยเขาทำงานก็เย็นๆก็มาแวะกินได้อะไรอย่างเงี้ย หน้าปั๊มซัสโก้ก่อนถึงตลาดแกนครับ 5:30 ถึง 5 ทุ่ม อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับ